สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำ เหล้าดองผลไม้เหมือนเช่นเคย เพียงแต่ว่าวันนี้เปลี่ยนเป็นผลไม้ไทยนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าของมะยงชิดนะครับ เราก็จะนำมะยงชิดมาทำเหล้าดองผลไม้โดยใช้หลักการเดียวกับเหล้าดองผลไม้ตัวอื่นที่เราเคยทำ วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ผลไม้ที่เราใช้นะครับ ก็คือมะยงชิด น้ำตาลกรวด เหล้าขาวนะครับ ที่เลือกใช้วันนี้ก็เป็น สี่สิบ ดีกรี แล้วก็ ขวดโหลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะครับ ขั้นแรกก็คือนำมะยงชิดนะครับ ไปล้างน้ำซึ่งอันนี้ล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอากระดาษทิชชู่มา เช็ดนะครับ เพื่อให้แห้งสนิทนะครับ แล้วก็ ขวดโหล ที่ต้องเตรียมอันนี้ก็คือล้างแล้วนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่ามันมีฟองอยู่ อันนี้จะเป็นฟองจากน้ำยาสตาร์แสนซึ่งเป็น น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ เป็นฟู้ดเกรด นะครับ ก็คือ กินได้ครับผม เวลาที่เราล้างเสร็จก็ พอมันแห้ง ใส่พวกเหล้าใส่ วัตถุดิบที่เราจะใช้ลงไป มันก็จะ ไม่เป็นอันตรายต่อ การที่เราจะมาดื่มนะครับ ขั้นแรกก็เช็ดนะครับ มะยงชิดให้แห้งก่อน โอเค แล้วก็ตัดตรงนี้ตรง ขั้วของลูกมะยงชิดออกนะครับ แล้วเราก็จะทำการ หั่นเป็นชิ้นเล็กหน่อย ใส่ลงไปในขวดโหล แล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่เหล้าเทเหล้า ก็จบครับผม ครับ หลังจากที่เราทำการหั่นมะยงชิดเป็นชิ้นเล็กแล้วนะครับ เราก็จะนำ มาใส่ขวดเหล้าที่เราจะ ดองเหล้าดองมะยงชิดนะครับ อันนี้ก็จะมีน้ำตาลกรวดนะครับ ก็ คล้ายๆกับ หลักการเดียวกันกับ เหล้าผลไม้ดองตัวก่อนๆที่ทำนะครับ ก็คือ น้ำตาลกรวดเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่ามันปรับแต่งได้ตลอดนะครับ หลังจากที่เราใส่ไปแล้ว ผลไม้ไปแล้วเราก็เรียงน้ำตาลกรวดเป็นชั้นๆนะครับ แล้วเราก็ใส่เหล้า พอหลังจากสักประมาณ สองสามอาทิตย์เราก็เปิดนะครับเพื่อคนให้น้ำตาลกรวดละลายแล้วลองชิมดู ถ้าไม่หวานก็เติมน้ำตาลกรวดลงไปได้อีกนะครับ สำคัญก็คือ ของทุกอย่างจะต้องสะอาดและก็แห้งนะครับ ส่วนเวลาเราเทเหล้าลงไปเนี่ยมันก็จะฆ่าเชื้อ ตัวบรรจุภัณฑ์ที่เรา ใส่เหล้าอยู่แล้วนะครับ เราเลือกเหล้าที่มีดีกรีแรงก็คือ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ดีกรีเพื่อที่จะฆ่าเชื้อ ขวดโหลที่เราใช้ดองเหล้าผลไม้นะครับ ผลไม้ใส่ลงไปเลย นะครับ ล่าง ครับเรียงชั้นหนึ่งแล้วนะครับผม เราก็ เอามาใส่น้ำตาลกรวด น้ำตาลกรวดก็เรียงสลับกันไปฮะ ตัวมะยงชิดก็ควรจะเลือกถ้าเป็นไปได้ควรจะเปรี้ยวและหวานนะครับผม เพราะถ้าหวานเลยมันก็จะกลายเป็นหวานทั้งหมดแต่ถ้าเปรี้ยวมันก็จะแบบมีรสตัดเปรี้ยวมีหวาน ผสมกันไปรสชาติมันก็จะกลมกล่อมขึ้นนะครับอันนี้ชั้น น้ำตาลกรวดชั้นนึงครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ผลไม้ ต่อลงไปนะครับ อีกชั้นหนึ่ง เราก็ใส่น้ำตาลกรวดเป็น ชั้นสุดท้ายของ ขวดโหลที่เราใช้ดองนะครับผม ตอนนี้ก็มาส่วนของเหล้านะครับเราใช้เหล้าขาว สี่สิบ ดีกรีเหมือนเดิมนะครับ ดีกรีแรงก็จะช่วย ทำให้เหล้าของเรามีโอกาสที่จะขึ้นราน้อยลงนะครับ แล้วก็รินเหล้าไปให้ท่วมนะครับผม โอเค นะครับประมาณนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการปิดฝา นะครับ ฝาของเรา เราก็ทำการปิดฝานะครับ ประมาณนี้นะครับนะครับขวดนี้ก็ ประมาณ กะว่าจะเก็บไว้เหมือนเดิมครับหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ เอามาทดลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ถึงก็ได้ครับเพราะดูแล้วเนื่องจากเป็นผลไม้แล้วเราอะ ผลไม้แบบที่หวานค่อนข้างที่จะ มีน้ำตาลเยอะแล้วก็เปรี้ยว อาจจะสักหกเดือนก็น่าจะพร้อมละ นะครับ ระหว่างนั้นก็เก็บไว้ในที่ที่พ้นแสงแล้วก็ เอ่อไม่ร้อนนะครับเพื่อที่เหล้าเราจะได้ไม่ขุ่นนะครับแล้วก็ สองสาม อาทิตย์ก็ เปิด ฝานะครับเพื่อให้แก๊ส ได้ระบายนะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จละเดี๋ยว มาดูกันหลังจากหนึ่งปีแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ